สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสำรมนะคะ พาทุกคนมาดูต้น มะเดื่อฉิ่งนะคะ ทุกคนมะเดื่อฉิ่งไว้ทำอะไรสามารถเป็นผักแนมผักเคียงอาหารได้นะคะ หรือเอาไปเป็นแบบแกงก็ได้นะคะ แกงเหมือนเราแกงมะเขือเราใช้ตัวนี้แทนเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ รสชาติก็มันๆฝาดๆนิดๆนะคะ แต่เวลาเรากินกับอาหารก็จะแบบว่ามันอร่อยเลยนะคะอ่ะ ให้ดูว่าเห็นไหมคะอ่าอันนี้คือโคนนะคะ ทุกคน เห็นไหม มีลูกนะคะ ติดตั้งแต่โคนแบบนี้แล้วไล่ขึ้นไป ดกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ มีลูกเต็มเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ลูกเต็มต้นไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงยอดเขาก็จะมีลูกไล่ขึ้นไปตลอดอย่างนี้นะคะ แล้วข้อดีก็คือถ้ามีติดสวนนะคะ เขาจะออกลูกให้เราแบบนี้ได้ตลอดทั้งปีนะคะ ทั้งปี นะคะ ไม่ได้มีแบบว่าออกฤดูไหนยังไงไม่ใช่นะคะ แต่เขาจะออกตลอดทั้งปีนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าใครเคยเคยทานนะคะ เป็นผักแนมนะคะ ข้าวแกงนะคะ ขนมจีนได้หมดนะคะ ส้มตำอร่อยนะคะ มันๆนะคะ เนื้อข้างในถ้าใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวเจี๊ยบแกะให้ดูนะคะ ทุกคน อ่า ได้ยินเสียงไหมคะ กัดก็จะดังเปาะเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็น อ่า นะคะ เป็นสีแดง เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ สี สีอะไร สีแดง สีบานเย็นนะคะ แบบนี้นะคะ ข้างในนะคะ ไม่มีแมงหวี่นะคะ อันนี้เวลาสุกนะคะ เขาก็จะแห้งเหี่ยวไปเลยนะคะ เขาจะไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนเป็นสีแดงสีส้มหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ เขาก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็ร่วงหล่น ใต้โคนไปเลยนะคะ ทุกคนเขาจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงสีส้มสีอะไรนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ สามารถเอาไปกินสดแบบนี้เป็นผักแนมได้นะคะ ไป นะคะ แกงนะคะ ใส่แทนมะเขือมะเขือพวงอะไรได้หมดเลยค่ะ ที่เราอยากจะแกงนะคะ แกงได้เลยบางคนอาจจะเอาไปดองก็ได้นะคะ ทุกคน นะคะ นี่ก็พามาดูนะคะ มะเดื่อฉิ่งนั่นเองนะคะ ทุกคน อ่าก็ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามได้ที่เพจนะคะ สวนสมรมพลัดถิ่นหรือช่อง YouTube นะคะสวนสมรมพลัดถิ่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ